ทารกเสียชีวิตในครรภ์อาจจะพบได้ในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งการที่ทารกเสียชีวิตในครรภ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสองช่วงใหญ่ๆด้วยกัน ช่วงแรกก็คือทารกเสียชีวิตนะคะ ในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่ก่อนอายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ และช่วงหลังก็คือทารกเสียชีวิตในครรภ์หลังอายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ไปแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่ทารกเสียชีวิตในครรภ์นะคะ ในช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ย ถ้าเป็นในช่วงก่อน ยี่สิบแปด สัปดาห์ก็อยู่ในเรียกว่าช่วงของการแท้ง ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีการปวดท้อง มีเลือดออก อ่า ปากมดลูกเปิด แล้วคุณหมอก็อาจจะมีการขูดมดลูกช่วยนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงของปากมดลูกเปิด มีอาการปวดท้อง มีเลือดออกร่วมด้วย หมออาจจะช่วยขูดมดลูก อันนี้อยู่ในระยะของการแท้งนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหลังจาก ยี่สิบแปด สัปดาห์ไปแล้ว จนถึงช่วงคลอดนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นการเสียชีวิตในช่วงของเด็กคลอดก่อนกำหนด ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเด็กเสียชีวิตในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ย ส่วนใหญ่คุณแม่จะมีการเจ็บท้องคลอดภายใน สอง สัปดาห์ ถ้าคุณหมอตรวจพบวันนี้ว่าทารกในครรภ์นะคะ ไม่มีเสียงหัวใจเต้นแล้ว หรือทารกในครรภ์เสียชีวิตเนี่ย คุณหมอก็จะนัดมาดูอาการทุกหนึ่งสัปดาห์ ถ้า เจ็บครรภ์นะคะ ภายใน สอง สัปดาห์นี้ก็ปล่อยให้คลอดตามธรรมชาติ ซึ่งคุณหมอจะไม่นัดผ่าคลอดออกทางหน้าท้องนะคะ สำหรับทารกเสียชีวิตในครรภ์ เพราะว่าเป็นการผ่าตัดคลอดที่ไม่คุ้มอย่างมาก ทารกในครรภ์เสียชีวิตแล้วผ่าคลอดคุณแม่เจ็บแผลนะคะ ไม่คุ้มกับการผ่านั่นเองค่ะ ถ้าหาก สอง สัปดาห์แล้วนะคะ ทารกยังไม่มีอาการคลอด หรือคุณแม่ยังไม่มีอาการใดๆ คุณหมออาจจะใช้ยาเหน็บช่องคลอดกระตุ้นปากมดลูกนะคะ ให้ปากมดลูกเปิดเหมือนการคลอดชักนำการคลอดนั่นเองค่ะ หรือถ้าทารกเสียชีวิตในครรภ์แล้วคุณแม่มีอาการเจ็บท้องคลอด ปากมดลูกเปิด สามถึงสี่ เซนขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณหมอก็อาจจะให้ยาออกซิโตซินนะคะ ในการเร่งคลอด เหมือนช่วยในการเร่งคลอดของคุณแม่ที่มาคลอดตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ซึ่งการรักษาหรือแนวทางในการสิ้นสุดการตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอที่ดูแล คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนเกินไป ถ้าคุณแม่ได้รับการวินิจฉัยว่าทารกในครรภ์เสียชีวิตวันนี้ แล้วคุณหมอให้กลับบ้านนัดหนึ่งสัปดาห์มาติดตามอาการนะคะ คุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลใดๆ สังเกตอาการมีอะไรผิดปกติไหม ปวดท้องรุนแรงไหม มีเลือดออกไหม อ่า ถ้ามีการนี้ก็รีบมาก่อนนัด แต่ถ้าไม่มีการใดๆ คุณหมอก็จะนัดนะคะ รับรองว่าคุณหมอไม่นัดเกิน สอง สัปดาห์ ถ้าหาก สองถึงสาม สัปดาห์ไปแล้วไม่มีอาการใดๆ คุณหมอต้องพิจารณานะคะ นำเด็กออกแล้ว เพราะถ้าปล่อยไว้นานนะ โอกาสที่ทารกที่เสียชีวิตในครรภ์เนี่ยจะ ติดเชื้อเกิดขึ้นส่งผลทำให้ร่างกายของคุณแม่ติดเชื้อได้นั่นเองค่ะ